อ่าโอเคเอาครับสวัสดีพี่กุ้งเองนะครับผมเกม Don't Escape สอง นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนไหนเนี่ยเพิ่งดูคลิปนี้ของช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับผมนะ Don't Escape เป็นคอนเซปต์ของเกมที่ทำตรงข้ามกับเกมแนว Escape คือเราจะต้องไปอยู่ในที่ที่หนึ่งโดยที่เราเนี่ยต้องพยายามให้ตัวเองไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะครับผมนะเขาบอกว่าภาคสองเนี่ยมี achievement ด้วยนะครับผมนะก็จะพยายามทำเท่าที่ทำได้ละกันนะครับผมโอเคมาลุยกันเลย อยู่ดีๆเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดเนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อสองอาทิตย์ก่อนแต่ตอนนี้มันแย่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครั้งนี้น่ะเราเกือบเอาชีวิตไม่รอดถึงพวกเราจะออกมาได้แต่บิลก็ถูกกัด พวกเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นยังไงพวกเราตัดสินใจที่จะอยู่ในตึกร้างนี้สักพักหนึ่งพวกเราต้องการหลับและพักผ่อนกำลังจะมีฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่มาที่นี่พวกเราต้องเตรียมตัวก่อนพระอาทิตย์ตกดินพวกเราจะต้องล็อกที่แห่งนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นและบางที บางทีน่ะนะ ฉันอาจจะได้เจอวันพรุ่งนี้ก็ได้ คอนเซปต์น่าสนใจมากอันนี้ผมพูดเลยนะครับโคตรน่าสนใจเลยนะซึ่ง เราอยู่ในตึกร้างใช่ไหมแล้วเราออกข้างนอกได้ไหมนะฮะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับวางกับดักนะฮะ โอเคอ๋อตรงนี้ไปได้ นี่อะไรอ่ะ อ่าเก้ามมนะครับกระสุนเก้ามมอยู่ในหลุม มีอะไรอ่ะที่ตัดเหล็กครับครีมตัดเหล็กครีมตัดเหล็กตัด ไม่ใช่นะฮะ อุ้ย มีกุญแจครับมีสายไฟของในถังขยะนะฮะทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เลยครับทุกคน โอเค บิวเพื่อนของฉันบิวเขาถูกกัดน่ะ เจ็บเหลือเกินทนไม่ไหวแล้ว นี่มีทรายนะครับมีหน้าต่าง หน้าต่างเนี้ยเราต้องกันอะไรสักอย่างแน่เลยนะครับเหมือนภาคหนึ่งนะ มีพลั่วครับ โอเคแล้วก็ หลุมหลบภัยครับใช่หลุมหลบภัยนะเอาครีมตัดเหล็กไง อ่าได้แล้ว โอเคครับ เป็นที่ที่เหมาะสมกับเราการซ่อนอ่าได้ที่ซ่อนแล้วโอเคมาครับ เราทำอะไรได้บ้างนะฮะมี generator นะครับไม่ทำงานนะครับ มีรั้วที่พังอยู่อาจจะซ่อมได้นะครับโอเค ในเนี่ยสายไฟ รั้วไฟฟ้าเหรอเฮ้ย ไอเดียดีครับแต่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำมัน ต้องการน้ำมันนะฮะโอ้ภาคนี้มีเวลาด้วยว่ะ ภาคที่แล้วไม่มีเวลานะครับผมนะภาคนี้มีสถานที่สิบนาที ต้องเลือกไปสักที่หนึ่งอะ นี่แล้วกันนะฮะ เป็นโบสถ์ครับ โบสถ์เป็นกระสุน ขวานขวาน โอเค นี่อะไรอะซีเมนต์เหรอ หนักเกินไปที่จะขนนะครับ มีไม้ ของในตัวสำคัญเหรอ เฮ้ย มีบาทหลวงเหรอ ไม่มีความหวังสำหรับพวกเราอีกต่อไปแล้วล่ะ ทิ้งฉันไว้ให้ตายเถอะนะ ยิ่งไกลยิ่งใช้เวลาเยอะด้วยนะครับ โอเค ด่วน เฮ้ย น้ำมัน ถังน้ำมัน กระสุนอีกแล้วนะฮะ เติมเติมน้ำมันได้ไหม ไม่ได้ครับ น้ำมันหมด โอเคครับ น้ำ แบตเตอรี่ เหรียญ เหรียญอะไรวะ ยาครับ โอ้ painkiller ครับ อะไรยาแก้ปวดนะฮะ น้ำ ประตูล็อก เอาขวานสับ อ่า โอเค ได้ หาสาย สายยางนะครับ สายยาง กระสุน โอ้ได้เยอะเหมือนกันครับเนี่ย กระสุนสี่นัดแล้ว น้ำมันเหรอ เราต้องการน้ำมันนะครับตอนนี้ ซึ่งน้ำมันมันหมดเว้ย โอเค อ่ะ ไปสำรวจให้ครบก่อนแล้วกัน ครั้งแรกอาจจะแพ้นะ แต่ว่ายังไง เฮ้ย มีคนผู้รอดชีวิตหวัดดี ผมเจรามี่ครับ เออโทษทีนะ พอดีผมมองไม่ค่อยชัดอ่ะ ผมทำแว่นหาย เออจะดีมากเลยนะ ถ้าเกิดคุณช่วยผมหาแว่นน่ะ รถบัสเข็นของซูเปอร์นะ เขาบอกว่า มันมีโซ่ติดอยู่ที่ตัด ตัด อ่า ทำอะไรได้อะ ไว้ขนของหนักๆได้ รั้วหนามครับ ขนหนักไม่ได้ ขน ขน อ๋อ ขนได้ โอเค เอาละ เอาละ advance ภาคนี้ advance กว่าภาคหนึ่งอีกนะ โอเคครับ นี่คือ ยังมีความหวังอยู่ โอเค เฮ้ย กล้องนะฮะ ไม่มีแบตเตอรี่ เหล้า โอ้ย นี่เหรอ นี่ไงเจอแว่นแล้ว แต่ว่ามีซอมบี้อยู่ มันจะพังมาวะ ฆ่ามันดิ เขาบอกว่าฟันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ เราทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนเนี้ย ปืนก็ไม่มีครับ เหมือนมีแบตเตอรี่อยู่ใช่ป่ะ มันบอกกล้องไม่มีแบตเตอรี่ อ่า แล้วก็ทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูปอ่ะ What ถ่ายทำไมวะ ไม่รู้นะฮะ ถ่ายทำไมนี่ไม่รู้เหมือนกัน อ่าโอเค ไปดูอีกที่ดีกว่านะครับ อุ้ยรถ อุ้ยปืน โอ้โห ยังแจม รถตำรวจเจ๋งนะ มีน้ำมันอยู่ สายต่อน้ำมันนี่ไง สวยครับ ได้น้ำมันแล้ว อันนี้รถไม่เสีย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สนใจน่าสนใจมาก เอ่อ เราจะใช้น้ำมันกับรถนี้ไหม เราจะไม่มีเหลืออีกแล้วนะ ซึ่งถนนเนี่ยหลายจุดเนี่ยมันถูกบล็อกไว้อยู่นะครับ แต่ว่าการเดินทางอ่ะจะลดเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้รถอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราใช้น้ำมัน มันก็จะไอ้นี่ไม่ได้นะครับ มันก็จะไปเติมใน generator ไม่ได้ใช่ปะอุปกรณ์และขวาน อาจจะใช้ขวานตัดไม้ไหมนะครับสองชั่วโมงโห เชื่อ option มันเยอะมากๆเลยว่ะโอเค ตอนนี้หมดแล้วนะฮะแป๊บนึงผมคิดก่อนนะ อ่าถ้า make sense น่ะก็คือเอาน้ำมันใส่ไฟฟ้าที่ออกมาน่าช่วยได้อ่าลองก่อนนะฮะผมลองเท่าที่ผมไหวก่อนแล้วกัน อ่าทำงานแล้วนะครับรั้ว เราต้องการลวด นี่ไงเราได้ลวดมาแล้วนะฮะ ซ่อมนะฮะ บิวช่วยเราไม่ได้นะครับ โอเคอ๋อถ้ามีคนเยอะจะช่วยให้เร็วขึ้นเหรอน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราเอายาให้บิวได้ไหมยายาบิว อ่ะ เพื่อน อ่าขอบคุณมากเลยนะ ความเจ็บปวดหายไปแล้วอ่ะแต่ว่าฉันยังติดเชื้ออยู่นะเพื่อน ฉันไม่รู้ว่าฉันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะนะ ฉันอยากจะดื่มจังเลยอ่ะก่อนที่ฉันจะ ฉันช่วยงานแกได้นะถ้าเกิดแกอยากให้ฉันช่วยแหละยังมีของอะไรที่ผมขนได้อีกมั่งดีกว่านะ ฮะ อ่า ไม้ เราต้องใช้อันเนี้ยขนนะครับ ขนอิฐได้ครับ แล้วปูนอ่ะ อ่าขนได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าต้องเอาไปแบบโบกอะไรสักอย่างแน่เลยนะ อ่าโอเคครับ ลองตัดไม้ดูไหม ลองแล้วกันนะฮะ สองชั่วโมง อ่ะลองครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้ไม้มาครับเหลือเวลากี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่ง แย่แล้วโอเคครับอ่ะซ่อมรั้ว ซ่อมรั้วซ่อมรั้วโอ้ใช้เวลาสามชั่วโมงสิบห้านาทีเลยเหรอโอ้ไม่ก็แล้วเราเหลือเวลาอีกชั่วโมงนิดๆเองนะฮะอ่ะลองครับอ่ะโอเคเปิด generator ไว้เวลาเหลือกี่นาทีเหลือชั่วโมงเดียวขุดหลุมได้นะฮะ เชี่ย แต่ไม่พอครับแม่งใช้เวลาเยอะมากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องหาวิธีอื่นนะฮะอันนี้คือทรายเหรอโบกปูนปะอาจจะใช่นะฮะ อ่ะผสมปูน ผสมน้ำแล้วก็โบกอิฐ อ๋อไม่ได้ต้องผสมก่อนโอเคผสมฮะ ใช้เวลาสิบนาทีโอเคโอเค ผสมครับแล้วก็โบกปูน วันนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงอ่ะ อันนี้ไม่ทันครับชิบหายแล้วอ่ะไม่ได้แล้วนะไม่เป็นไรอ่ะโอเคปิดประตู ล็อกเลย แย่แล้ว ผมอาจจะแพ้นะนะปืนปืนไม่มีกระสุนต้องใส่กระสุนก่อน โอ้ใช่จริงด้วยเกือบแล้ว โอเคเดี๋ยวนะเราต้องฆ่าบิวไหมถ้าไม่ฆ่ามันอาจจะตื่นมาเป็นซอมบี้มากินเราได้นะฮะบิวเมานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่ใจเหรอว่าจะฆ่านะครับกับเพื่อนเรา มันคงจะลำบากมากเลยแหละนะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายครั้งในการจัดการเขานะครับหรือว่าต้องใช้ปืนยิงวะแต่ถ้าใช้ปืนยิงเสียงมันจะดังใช่ไหม ซอมบี้อาจจะมาครับอันนี้แบบ make sense นะ อ่ะ โอ้ บิวตาย ต้องลงไป ล็อกครับ แล้วก็ เอาไม้กันไว้เหรอ ไม่ได้ครับ ล็อก ไม่ได้ เราเราเตรียมพร้อมที่จะรับการโจมตีไหม อ่ะไป มาฮะ ซอมบี้ห้าสิบตัวนะฮะ พระอาทิตย์ตกดิน มีฝูงซอมบี้ห้าสิบตัวกำลังเข้าคืบคลาน รั้วของเราตัวป้องกันที่ดีมาก ถูกทำงานด้วย generator จัดการซอมบี้หายไปห้าตัว ไฟฟ้าหมด หลังจากนั้น generator ก็เงียบลง รั้วกันซอมบี้ไว้ได้สิบห้าตัว ก่อนพวกมันจะเข้ามาได้ ไม่มีอะไรกันหน้าทางเข้า หน้าต่างไม่มีอะไรกันเอาไว้ เราซ่อนอยู่ห้องใต้ดิน ได้ยินเสียงซอมบี้จำนวนมากอยู่เหนือหัว ในที่สุดห้าตัวก็หล่นลงมา แต่ว่าคอหักตาย อย่างไรก็ตามยังเหลืออีกยี่สิบห้าตัว และพวกมันก็ค่อยๆลงมา เผชิญหน้ากับศัตรู แบ้ง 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 เรายิงไปสี่นัด กระสุนหมดแล้ว เราใช้ขวานฟันหัวแบะไป ไม่มีที่ให้หนี ไม่มีที่ให้ซ่อน พวกมันอีกยี่สิบตัว ลุมโจมตีเรา ฉีกเราเป็นชิ้นๆ No ตาย โอ้โห เฮ้ย อันนี้ยาก แสดงว่าเราต้องใช้คนว่ะ ผมอาจจะต้องไปฟาร์มคนก่อน ฟาร์มคนด้วยนะ อาจจะต้องไปหาคนเพิ่มนะฮะ โอเค เก็บของมา ต้องไปที่อื่นก่อนนะฮะ โอเค น้ำมันมากระสุน แบตเตอรี่ ไม่มีขวานนะ มีเงิน โอเค มานี้เอาขวานนะ เอาไม้ อันนี้ขนไม่ได้นะครับ กระสุน โอเค ไปที่จุดรถชนนะฮะ ปืนมา เอ้ย ผมลืมเอาสายยางมาว่ะ เดี๋ยว ไปตรงนี้ อ่า โอเคครับ นี้ขนไม่ได้นะ เจรามี่ โอเค การนี้ อันนี้ เอ๊ะ สายยาง อ๋อ สายยางอยู่ในห้อง นึกออกแล้ว ผมยังไปเอาไม่ได้นะครับ อ่า gas station นะครับ แล้วก็เอาขวานจามนี้ เคาะไป โอเคครับ กระสุน สายยางมา ช้อปปิ้งใช่ไหม แสดงว่าเราอาจจะนะ อาจจะต้องยิงซอมบี้เหรอ กระสุนเรามีแค่สี่นัดเท่านั้นนะฮะ อาจจะต้องยิงนะครับ ไม่งั้นเราไม่ได้เพื่อนน่ะ อ่ะยิงครับ เราตัดสินใจให้ยิงไหมนะครับ อาจจะทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็เสียหนึ่งกระสุน อ่ะ นี่ไง โอเคครับ ได้แว่นมาแล้วนะฮะ เอาแว่นให้ครับ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ ผมจะช่วยคุณเป็นการตอบแทนนะครับ โอเคครับผม ทีนี้ก็ นี่ถ่ายรูป โอเค ครีมตัด อ่า โอเค เอารถหยิบของมา โอเคครับ มาที่รถตำรวจนะฮะ สายยางต่อ เอาน้ำมันออกมา โอเค เอาอิฐมา เอาปูนมานะฮะ แล้วก็ไม้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ หรือเอารูปให้บาทหลวงเหรอ โอ้ บางที บางทีนายอาจพูดถูกนะ บางทีพ่ออาจจะต้องไปกับลูก และนั่น และนั่นอาจจะมีความศรัทธาอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ อ่า เอาละ ทีนี้ ตอนนี้เหลืออีกหกชั่วโมงครึ่งนะครับ มีคนสองคนว่ะ หลวงพ่อเบอร์นาร์ดนะครับ โอเค เรายากลับมาให้บิวก่อนนะฮะ painkiller ครับ โอเค ทีนี้ผมว่าต้องเอาปูนโบกหน้าต่างไว้นะครับ ใส่ไป ใส่น้ำ กวน yes แล้วก็โบกครับ ไหนลดไปได้เยอะแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้มีเวลาหกชั่วโมงนะครับ สิ่งนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ เจเรมี่ช่วยไปหนึ่งชั่วโมง บาทหลวงเบอร์นาร์ดช่วยอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็บิวช่วยเราอีกสิบห้านาที ใช้เวลาแค่สามสิบห้านาที เอา โอเคครับ อุดเรียบร้อย ตรงนี้ต้องช่วยกันซ่อมอะ ซ่อมซ่อมซ่อมนะฮะ ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็น้ำมันเติม yes โอเค ต่อสายไฟครับ เปิด generator อ่า เหลือเวลากี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครับ เหมือนเราจะเอาพวกขุดได้นะฮะ เราเอาพวกขุดได้นะครับ ใช้เวลาสี่ชั่วโมง บาทหลวงเบอร์นาร์ดกับเจเรมี่ช่วยคนละหนึ่งชั่วโมง บิวอีกสามสิบนาที ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง
Okay.
โอเคครับ โอเค หลุมลึกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมนึกออกแล้ว อย่าบอกนะไม้ในป่าช่วยกันได้อะแป๊บนึงนะ มันอยู่ในไหนวะ เวลาจะหมดแล้วฮะ ตอนนี้ ไม้ในป่าแน่เลย เอามาปักหรือเปล่า พวกหนังซอมบี้ชอบใช้เยอะนะฮะ หลุมหนามเนี่ย ใช้เวลาสามสิบนาทีครับ ไม่นานมากอะ โอเค เฮ้ย มันต้องได้แล้วป่ะ ขนาดนี้แล้ว โอเคครับ เปิดไฟเลย ไม้ปักครับ สี่สิบห้านาที โอเค โอเค นี่ไงหนามแหลมนะฮะ อ่ะ ล็อกห้องก่อน ล็อก โอเค มันมีอะไรกันระหว่างทางนี้ไหมบิว บิว อ่ะ บิวดื่มเหล้า โอเคครับ รอบนี้ผมจะลองไม่ฆ่าบิวดูแล้วกันนะฮะ โอเค ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เวลาเหลืออีกแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ โอเค ไปเลยแล้วกันครับ ลุย เอาละ พระอาทิตย์ตกดินนะครับผมนะ ฝูงซอมบี้มาถึงห้าสิบตัว การยิงไปของเราทำให้เกิดเสียงดัง และดึงซอมบี้มาเพิ่มอีกห้าตัว เช็ดรั้วของเรา มีไฟฟ้าอยู่นะครับ สามารถเผาซอมบี้ไปได้ห้าตัว generator เงียบลง รั้วสามารถกันซอมบี้ได้อีกสิบห้าตัว ซอมบี้ยี่สิบตัวตกลงไปในหลุม แล้วก็โดนหนามทิ่มแทง การก่ออิฐที่หน้าต่างเป็นเรื่องที่ดี ซอมบี้สิบตัวถูกกักเอาไว้ได้ ประตูล็อกอยู่ ทำให้อีกห้าตัวไม่สามารถเข้ามาได้ เฮ้ย เรียบร้อย เออ บิลไม่ให้สัญญาอะไรสักพักจนกระทั่งเวลานั้นมาถึง เขาลุกขึ้นมาแล้วเข้าร่วมกับซอมบี้ เช็ด ใต้หลัง เราซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน ได้ยินเสียงคืบคลานของซอมบี้เข้ามา มันไม่มากพอที่จะพังหลุมออกมาได้ หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง ซอมบี้ก็หายไป โอเค และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง เราเจเรมี่ บาทหลวงเบอร์นาร์ด รอดคืนนั้นออกมาได้ ได้เวลาออกจากที่แห่งนี้แล้ว เย้ อ่าโอเค เราเพิ่งได้ achievement The Savior นะผมก็คือรอดชีวิตโดยมีเพื่อนทั้งสองคนนะครับ กับ The Survivor ที่รอดชีวิตไปให้ได้ก็พอนะครับผมนะ ใน Steam เนี่ยยังมี achievement อื่นๆอีก เดี๋ยวเรามาทำ achievement ให้ครบกันเลยดีกว่าในวิดีโอนี้นะครับผมนะ
Okay.
อ่าโอเค มาดู achievement ของเรากันดีกว่านะครับ The Merciful ก็คือฆ่าบิลโดยที่ให้เขาหลับอย่างสงบนะครับผม และอีกอันก็คือ The Governor นะครับ ฆ่าล้างทุกคนที่เราให้การช่วยเหลือเขามานั่นเองนะครับผม เอาจริงนี้เป็นฉากจบที่แบบ real แล้วก็ dark มากๆนะครับผมนะ อันดับแรกเนี่ยเราเก็บของรอบๆฐานตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับผม ทีนี้เนี่ยจุดแรกที่ควรไปนะครับผมนะ เราควรไปที่นี่นะครับผมนะ ก็คือตรงโบสถ์นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาขวานตรงนี้แล้วก็กระสุนปืนนะครับผม อ่ะทีนี้ก็ไล่ขึ้นบนเลยครับผมไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับผม โดยที่นี่เนี่ยจะมีกระสุนปืนถังน้ำมันนะครับผม แล้วก็เข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่แล้วก็น้ำแล้วก็ยาด้วย ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ขวานที่เราเพิ่งไปเก็บมาที่โบสถ์เนี่ยมาเปิดประตูได้นะครับผม ข้างในเนี่ยก็จะมีสายยางแล้วก็กระสุนนะครับผมนะก็เก็บมาได้เลย ทีนี้เราเลือกที่จะไปที่ shop ต่อนะครับผม ซึ่งที่นี่เราจะใช้ครีมตัดเหล็กมาตัดโซ่ที่จะเอาตัวรถได้นะครับผมนะ โดยรถเข็นเนี่ยสามารถช่วยเราขนของหนักๆได้นะ ข้างหลังตรงนี้จะมีลวดอยู่เอามานะครับผม ทีนี้เจเรมี่เรายังช่วยเหลือไม่ได้นะครับโอเคเก็บของที่เหลือมาก่อน ทีนี้จาก shop เนี่ยให้ออกมาแล้วมาที่สุดท้ายนะครับผม ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีรถตำรวจนะครับผม แล้วก็มีปืนด้วยนะครับ ก็เก็บมารถตำรวจเนี่ยเราสามารถเอาสายยางต่อแล้วก็เอาน้ำมันมาได้นะครับผม น้ำมันเนี่ยคุณจะใช้กับรถก็ได้ ใน route นี้นะคุณจะสามารถใช้กับรถก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะเอาไว้ใช้กับ generator มากกว่านะครับผม อ่ะทีนี้เรากลับมาที่ shop นะครับ ซึ่งการที่เราจะช่วยเหลือเจเรมี่ได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องยิงปืนนะครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยอ่ะเอาปืนกระสุน reload เข้าไปนะครับผม แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่กล้องโพลารอยด์นะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ ถ่ายรูปภาพนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งจำเป็นในการเรียกหลวงพ่อเบอร์นาร์ดนั่นเองนะครับผม โอเค มาที่ตรงหลุมตรงนี้ครับ ก็จะมีซอมบี้อยู่เราต้องเอาปืนยิงนะครับผม การยิงปืนเนี่ยจะทำให้ซอมบี้ในตอนท้ายเกมจะมาเยอะขึ้นนะครับ แต่ไม่สำคัญนะครับ โอเค เราหยิบแว่นมาเลย ทีนี้เนี่ยเราแว่นมาให้เจเรมี่ครับ เจเรมี่ก็จะช่วยเหลือเราแล้วนะครับผมนะ ทีนี้ให้มาที่โบสถ์นะครับ แล้วก็เอาภาพโพลารอยด์เนี่ยให้หลวงพ่อเบอร์นาร์ดนะครับผม โอเค ทีเนี้ยหลวงพ่อเบอร์นาร์ดจะมากับเราแล้วนะครับ อ่ะ ให้เอารถเข็นนะครับ ขนอิฐแล้วก็ขนปูนมาด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยเรากลับมาที่บ้านมาแคมป์ที่บ้านยาวๆแล้วนะครับผม อ่ะ กลับมาหาบิวนะครับผม ซึ่งบิวเนี่ยเราเอายาให้เขากินนะครับผมนะ เขาจะสามารถช่วยเหลืองานเราได้นะครับผม ซึ่งเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้แหละทำงานนะครับผม โอเค เทน้ำเทปูนนะครับผมนะ แล้วก็เอาพลั่วเนี่ยคนเพื่อให้กลายเป็นซีเมนต์นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการก่ออิฐนะครับ ซึ่งจากการที่เรามีคนช่วยถึงสามคนเนี่ย ก็ช่วยลดเวลาได้เยอะมากๆนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับผมให้ออกมาข้างนอกนะ อ่ะแล้วก็มาทำการซ่อมรั้วนะครับผม อย่างเหมือนเดิมนะ ก็การมีคนเยอะเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยซ่อมอะไรได้รวดเร็วนะครับผม ทีนี้ต่อสายไฟนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยเทเพื่อเปิด generator นะครับผม อ่ะเปิดเอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเอาพวกขุดดินนะครับผมเป็นหลุมลึกเอาไว้นะครับผม หลังจากขุดเสร็จแล้วนะครับนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจำเป็นต้องฆ่าทั้งสองคนนี้ทิ้งนะครับผมนะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเอาเหล้าให้บิลกินนะครับผม ซึ่งบิลเนี่ยจะหลับแล้ว ทีเนี้ยเราสามารถเอาปืนเนี่ยยิงเขาทิ้งได้นะครับผม เขาหลับอย่างสงบแล้วนะครับผมโอเค ทีนี้หลังจากนี้แหละครับเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากๆนะครับผม เราจำเป็นจะต้องเอาปืนเนี่ยฆ่าทั้งสองคนนะครับ ทั้งเจเรมี่และก็บาทหลวงเบอร์นาร์ดนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่เราต้องทำแบบนี้ก็คือเราเอาเนื้อของทั้งสองคนเนี่ยเป็นเหยื่อล่อนั่นเองนะครับผม และเมื่อเรายิงหนึ่งคนตายเนี่ยอีกคนนึงจะทำการวิ่งหนีนะครับ เราก็ยิงทิ้งไปด้วยนะครับผม ซึ่งทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ในหลุมแล้วนะครับผม เป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆนะ อ่าโอเคครับ ทีนี้เราก็เข้าไปในห้องนะครับ ปิดประตูแล้วก็ล็อกประตูเอาไว้นะครับผม โอเค ปิดเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ลงไปห้องใต้ดินนะครับ ปิดประตูและทำการข้ามเวลาไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ ฝูงซอมบี้โผล่มาห้าสิบตัว จากการยิงปืนของเรานะทำให้มีซอมบี้เพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบตัว รั้วของเราเนี่ยปราการด่านแรกนะ มีไฟฟ้าช็อตซอมบี้ตายไปห้าตัว ก่อนที่ไฟฟ้าจะหมดนะครับ หลังจากที่พลังงานหมดแล้ว รั้วก็สามารถกันซอมบี้ได้อีกสิบห้าตัว ซอมบี้สิบห้าตัวหล่นลงไปในหลุมแล้วและไม่อาจขึ้นมาได้ เราจะไม่ลืมเสียงกรีดร้องของการตายของเจเรมี่และบาทหลวงเบอร์นาร์ดเลย พวกเขาถูกกินทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำให้ซอมบี้ทั้งสามสิบตัวกินพวกเขาทั้งเป็นแล้วปล่อยเราเอาไว้ การก่ออิฐที่กำแพงเป็นไอเดียที่ดีมาก ช่วยป้องกันซอมบี้ห้าตัวไม่ให้เข้ามาที่บ้านเราได้นะครับผม โอเค หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ จบแล้ว และทุกอย่างก็เงียบลง เรารอดคืนนั้นออกมาได้ ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว แล้วก็ปลดล็อก achievement แล้วนะครับผมนะ เอาจริงนี่เป็นฉากจบที่แบบเห็นแก่ตัวแล้วก็แบบเรียวมากๆนะครับผมนะ แบบไม่สนใจทุกคนเอาแค่ตัวเองรอดนะครับผม อ่า achievement ต่อมานะครับ The Shadow นั่นเองนะครับ จบเกมโดยไม่ยิงปืนเลยนะครับผมนะอันนี้ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ step ใกล้ๆเดิมนะครับนะ เราไปโบสถ์นะครับผม แล้วก็เอาขวานมา กระสุนด้วยนะครับผม ก็เก็บของให้ครบนะครับผมนะ step เนี่ยจะใกล้ๆเดิมกันหมดเลยนะครับนะ ต่างกันแค่ว่าเราเลือกคนที่จะไปช่วยเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถยิงปืนได้นะทำให้เจเรมี่เนี่ยไม่สามารถมาช่วยเราได้เลยนะครับผมนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบาทหลวงเบอร์นาร์ดเนี่ยเลยเป็นอีกคนที่สามารถช่วยเราได้นะครับผมโอเค เอารถเนี่ยเก็บมาอย่างนี้นะครับผมเอากล้องโทรทัศน์นะครับเอ้ยโพลารอยด์เออใส่แบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ทำการถ่ายรูปตรงนี้มานะครับผม อ่าแชะ ทีนี้นะครับผมนะมาที่จุดรถชนแล้วก็มาเก็บปืนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมถ่ายน้ำมันมาด้วยนะครับผม มา โอเค ใช้รถดีกว่า น่าจะเร็วกว่านะฮะมาที่โบสถ์นะฮะแล้วก็ขนของเลย เอารูปมาให้บาทหลวงนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยบาทหลวงก็จะมาร่วมกับเราแล้วนะครับผม ทีนี้เอายามาให้บิวนะครับผม ยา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 อ่านี่ เอายาให้บิวนะครับ อ่ะ แล้วก็เตรียมผสมปูนอะไรให้เรียบร้อยเลยฮะ ตอนนี้บิวยังมีชีวิตอยู่ยังสามารถช่วยเราได้นะครับ ผสมไป แล้วก็กออิฐ โอเคครับ ขุดหลุมจะใช้เวลานานไหมเดี๋ยวเช็คก่อน ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนะ ซ่อมรั้วใช้สองชั่วโมงครึ่งเหมือนกันครับ มันจะเป็นห้าชั่วโมงพอดีเว้ย ซ่อมเลยฮะ เนื่องจากผมไม่มีน้ำมันเนาะ วันนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เอาได้แค่กันไว้แหละ ขุดหลุมครับ โอเค แล้วก็ปิดประตูนะครับ ล็อกห้อง โอเค เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะครับ น่าจะได้อยู่นะ โอเค ปิด แล้วก็ไปครับ ไป พระอาทิตย์ตกดินมีฝูงซอมบี้โผล่มาห้าสิบตัว รั้วของเราเป็นปราการด่านแรกนะครับ กันซอมบี้ได้สิบห้าตัว เจ้าฝูงซอมบี้เนี่ยตกลงไปในหลุมนะครับผมนะ ไม่สามารถออกมาได้สิบห้าตัวนะครับ กำแพงอิฐเป็นความคิดที่ดีมาก กันซอมบี้ได้สิบตัว ประตูล็อกอยู่นะครับผมนะ สามารถกันซอมบี้ได้อีกสิบตัว เรียบร้อยครับผม แต่ทุกอย่างก็เงียบลง เราและบาทหลวงเบอร์นาร์ดรอดออกมาได้ ได้เวลาออกจากที่แห่งนี้แล้ว โอเคครับ The Shadow นะครับผมนะ ได้ achievement แล้ว และ achievement สุดท้ายนะครับ The Lone Wolf นั่นเองนะครับผมนะ เราต้องรอดโดยที่ไม่มีเพื่อนช่วยเลยนะครับผมนะ อันนี้อาจจะโหดร้ายหน่อยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องฆ่าบิลโดยที่ไม่ให้บิลกินยาหรือเหล้าด้วยนะครับผมนะ อ่าโอเค หลักๆเนี่ยไปรวมของเหมือนเดิมก่อนนะครับผมนะอ่ะมาที่โบสถ์นะครับมาเอากระสุนแล้วก็ขวานนะครับผมมาที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็เก็บของทุกอย่างนะครับกระสุนถังน้ำมันแบตเตอรี่น้ำนะครับยาแล้วก็เอาขวานเนี่ยสับมานะครับซึ่งก็จะมีกระสุนแล้วก็สายยางนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมนะเพราะว่าช่วยให้เราเนี่ยป้องกันฐานอะไรได้ดีมากนะครับผม อ่าโอเคนะไปต่อนะครับมาที่ shop นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจเจเรมี่นะครับช่างเขาเลยนะครับผมนะ อ่าเอาครีมตัดมาแล้วเอารถเข็นเนี่ยขนลวดมานะครับผมทีนี้มาตรงโซนรถชนนะครับผมนะแล้วก็ถ่ายน้ำมันออกมานะครับผม
Okay.
อ่าเก็บปืนมาโอเคทีนี้ก็ reload ปืนเอาไว้เลยนะครับเราได้ใช้ทั้งสี่นัดแน่นอนนะครับผมทีนี้กลับมาที่โบสถ์นะครับผมแล้วก็เอารถเข็นเนี่ยขนปูนแล้วก็ขนอิฐมานะครับผม อ่าโอเคถือว่าหมดแล้วนะครับผมนะทีนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องซ่อมรั้วนะครับผมนะสำคัญมากๆนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อสายไฟเติมน้ำมันด้วยนะครับผม โอเคเติมน้ำมันเปิดเอาไว้นะครับสำคัญมาก ทีนี้เนี่ยเวลาจะเหลือพอที่เราจะสามารถก่ออิฐเพื่อปิดหน้าต่างไว้ได้นะครับผมนะโอเคปิดประตูแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับผมอ่าโอเค ทีนี้เราจำเป็นต้องฆ่าบิลนะครับผมนะโดยที่ไม่ต้องให้ยาเขาด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่โหดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องทำมาเพื่อ achievement นะครับผม อ่าโอเคเขาตายแล้วนะทีนี้เนี่ยให้เราเอาปูนนะผสมปูนผสมน้ำธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็ก่ออิฐได้เลยครับผม เวลาเนี่ยจะเหลือพอดีนะครับผมนะแค่นี้คือเสร็จแล้วนะครับผมโอเค ก็เอาครีมตัดเหล็กเนี่ยเปิดทางลับนะครับผมแล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างปิดประตูด้วยนะครับผมไม่งั้นเราตายนะอ่าโอเคครับพร้อมแล้ว มาครับ มีมีซอมบี้ห้าสิบตัวกำลังมาทางเรานะครับผม รั้วเนี่ยเป็นปราการชั้นแรกนะผมนะจุดไฟฆ่าซอมบี้ตายไปห้าตัวก่อนที่ไฟฟ้าจะหมดหลังจากไฟฟ้าหมดแล้วนะผมนะรั้วก็กันซอมบี้ได้อีกสิบห้าตัวไม่มีอะไรขวางอยู่ที่ทางเข้าด้านหน้านะครับผมอิฐที่เราก่อไว้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับกันซอมบี้ได้สิบตัวประตูที่ล็อกอยู่เนี่ยก็สามารถกันซอมบี้ได้อีกสิบตัว ในสุดซอมบี้ห้าตัวเนี่ยก็พังลงมาได้นะครับแต่ว่าคอก็หักทันทีนะครับผมตอนนี้มีเหลือรอดมาห้าตัวนะครับ หลังจากการเผชิญหน้าเรายิงปืนไปสี่นัดนะครับฆ่าซอมบี้ไปได้สี่ตัวกระสุนหมดแล้ว และเราก็สามารถสับหัวซอมบี้ตัวสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ และทุกอย่างก็เงียบลง เราสามารถรอดค่ำคืนนี้มาได้ และได้เวลาออกจากที่แห่งนี้แล้ว โอเคครับผมเรียบร้อยครับก็ปลดล็อก achievement สุดท้ายแล้วนะครับผมนะโอเคก็ถือว่าภาคสองเนี่ยจบไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในภาคสามนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrosdevil ด้วยแต่วันนี้ไปแล้วครับผม